สวัสดีครับ ช่วงบ่ายนะวันนี้พี่ฤทธิ์ก็จะมาแนะนำ เกี่ยวกับสรรพคุณ immukaow นะ immukaow ที่อยู่ในแอปดับคริสนะครับ แล้วก็อยากจะให้รายละเอียดนะครับว่าตัวนี้ มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ก็ immukaow ตัวนี้จะช่วย สำหรับปรับสมดุลเลือดนะครับของคนที่มีความดันนะ แล้วก็เป็นเบาหวานนี่ก็ทานได้นะครับนะเพราะว่าจะมีสมุนไพรอยู่ในนี้ หลายตัวมากนะครับนะ เราจะเปิดให้ดูนะครับนะแล้ว แล้วก็จะช่วย สร้างภูมิ ภูมิคุ้มกันให้กับเรานะ แล้วก็ ยังดีต่อคือมีสมุนไพรหลายๆตัวมากๆนะครับนะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะ แล้วก็จะมี ผงมะรุมนะสารสกัดจากโกจิเบอรี่นะสารสกัดจากขิงถังเช่าสารสกัดจากเห็ดหลินจือน้ำผึ้ง นะเบต้าคูเคนจากยีสต์นะจากยีสต์แล้วก็ มีน้ำมังคุดน้ำองุ่นนะครับน้ำองุ่น น้ำแอปเปิ้ลนะน้ำบลูเบอรี่ น้ำเถาวัลย์เปรียงนะผมก็ไม่รู้เป็นไง <laughs> น้ำน้ำภูคาวเออน้ำภูคาวนะก็เนี่ยผสมอยู่ใน อ่าเนี่ย นะใน อ่า immukaow นะครับเนี่ยอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่อ่าหลับยากนะครับแล้วก็มีความดันนะปัญหาเรื่องความดันก็จะตัวนี้จะเข้าไปช่วย ปรับสภาพ ความดันของทุกคนนั้น ให้อยู่ในระดับที่ได้มาตรฐานนะอยู่ในระดับไม่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับแล้วก็ ช่วยสำหรับ เพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายนะหลอดเลือดแข็งแรงนะไหลเวียนโลหิตทั่วร่างกายได้ดีนะครับตัวนี้ immukaow นะ ก็มีภาพให้รีวิวด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยเลือดนะครับ นะสำหรับคนที่เป็นเลือดนะเลือด ธาตุเหล็กเยอะหรือเกินไปอะไรเงี้ยก็เข้าไปปรับสมดุลทั้งหมดนะครับนะ ระบบไหลเวียนเลือดดีร่างกายและสุขภาพก็จะดีขึ้นนะครับ นะ แล้วก็ สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะ แต่ตัวนี้สำคัญมากๆที่เราจะต้องมี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายนะครับนะ immukaow นะอย่ารอให้ป่วยนะครับนะทุกคนนะ immukaow เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะครับนะไม่พบ ไม่ขมไม่คาวดูดซึมเร็ว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันปรับสมดุลร่างกายนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า ผลงานวิจัยนะครับสมุนไพร ภูคาวเนี่ย immukaow เนี่ยต้านไวรัสนะครับต้านการอักเสบนะต้านแบคทีเรีย ต้านเบาหวาน ต้านการเติบโตเซลล์มะเร็งหลายชนิดกระตุ้นภูมิคุ้มกันอ่านี่นะครับคุณสมบัติเขานะครับนะ นี่สำหรับไวทองก็ดีนะครับไวทองนะ โอเคแค่นี้นะครับทุกคนขอบคุณครับขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ